เจ็ดวันเจ็ดอย่างของขวัญปีใหม่ที่ พี อาร์ สาวอุดรบอกไม่อยากได้เลย
ค่ะ
นั่งกินลมชมวิวอยู่หน้าร้านดีๆมีรถสไลด์มาคุณผู้ชมสไลด์อะไรไปดูกันหน่อย
ของขวัญปีใหม่ไม่มี แต่มีของแปลกมาให้คุณผู้ชมดูที่จังหวัดอุดรธานี เมื่อสอง พี อาร์ สาวอุดรนั่งรับลมหน้าร้านจู่ๆก็มีแขกไม่ได้รับเชิญ ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดหน้าร้าน ก่อนจะงัดของออกมาสไลด์โชว์แบบไม่แคร์สื่อ ใจมันได้แฟชั่นบ้านใด บนเสื้อฮู้ดล่างโล่งโจ้งโทงเทง ปล่อยให้น้องชายออกมารับลม ดูท่าน้องจะหนาว รีบบิดรถมอเตอร์ไซค์หนีหายไป
ตอนแรกหนูว่าเขามาส่งของ
อ่า
หนูก็เลยไม่ได้อะไรแล้วพี่พี่เขาจะกินหนูว่า เขาแบบ เขาเขาแบบเขาทำเพื่อตัวเอง
เออ
โอ้โห นี่อลังการหรือหาว่าจิ๋วหลิวโธ่เจ็บจี๊ด
ตกใจไหม
ตกใจค่ะกรี๊ดเลยค่ะว่าหนูกรี๊ดตอน
เหรอตกใจคือไงหนอนน้อยมันเล็กไปหรือยังไง โอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่คืออะไรวะ โอ้โหโอ้โหเลยเหรอ
ไหนเมื่ออยากเห็นก็ฝากคุณพี่ตำรวจรีบตามจับตัวหนุ่มมือสไลด์หนอนด่วน ก่อนจะมีผู้ประสบภัยทางสายตาทั่วเมืองอุดร สภาพ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ